กระเป๋ากล้องอะ นั่นไง
อยู่นี่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH
ไหนใครบอกเชียงใหม่หนาววะ
ทำไม
ร้อนสัสๆเออ
ร้อนเหรอ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้ เห็นไหมเห็นไหม
เมื่อเช้าตอนเราไปอาบน้ำใช่ไหม
เออ
เราก็เปิดกระจกดูปุ๊บอุ้ยหมอกเต็มเลยว่ะเราก็คิดว่าอากาศมันน่าจะหนาวก็สูดเต็มปอด
ต้องหนาวแน่นอน แล้วเป็นไง
เออเป็นไงคันคอเลย
<laughs>
ออกมานี่แสบตรงแสบตาหมดเลยใครบอกเชียงใหม่หนาวร้อน
วันนี้ต้องบอกก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ และที่สำคัญไปกว่านั้น ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่ไหนวะ
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่กันที่คอนโดนายมะเขียม
คุณโดนโอ้ของนายหมดเลยเหรอ
นี่ใช่เราซื้อไว้ทั้งหมดเลย
โอ้รวยเนาะ
อันนี้เป็นรถลูกน้องเรา
โอ้โหไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแก
<laughs> อันนี้เป็นคอนโดที่เราซื้อไว้เมื่อประมาณสามปีแล้วนะเว้ย
ซื้อให้เมียน้อยอยู่ใช่ไหม
นี่เธอจะลากเข้าเรื่องเมียน้อยอีกเหรอ
ฉันได้ยินข่าวมาว่าแกมีเมียน้อยอยู่เชียงใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ เอฟ ซี บอกมา
พี่มะขามมีเมียน้อยอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ย
โอ้โหไม่ขนาดนั้น
แกเป็นญาติมัมหรือไง
เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมบรรยากาศว่าคอนโดของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ก็คือคอนโดเขากำลังปรับปรุงบางส่วนอยู่
ปรับปรุงอยู่
อาจจะมีเสียงพัดลมหรือว่าเสียงเขาทาสีบ้างเล็กน้อย อ่ะ เดี๋ยวไปชมกัน ตามพี่สาวไอซ์ไป
กำลังปรับปรุงอยู่
กำลังปรับปรุงอยู่นะ เมื่อก่อนจะเป็นสีน้ำตาล แต่ตอนนี้นายมะขามได้สั่งรื้อ <laughs> สั่งรื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขากำลัง ปรับปรุงอยู่ ทาสีขาวนะครับ
โอ้ยนายหนาวนายร้อนใช่ไหมเมื่อกี้
ทำไม
นู่นไงมีน้ำตก
อ่า มีน้ำตกด้วยตรงนี้ นี่ ไป อ่ะพอเดินมาส่วนแรกตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่สร้างไว้ให้แม่สาวไว้ได้โดดเล่น
ปกติเราก็จะโดดเล่นอยู่ตรงนี้แหละ
ทุย นี่ ส่วนต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนี่แต่เรายังไม่เคยเล่นเลย ข้างในก็จะมีจำพวกฝรั่งแล้วก็คนไทยที่มาพักคอนโดนะครับตรงนี้ก็จะเสียงดังหน่อยเพราะว่า
หาต้นตอเจอแล้วมันอยู่นี่นี่เอง
ใช่ตรงนี้จะมี
ไอ้ตัวต้นตอเสียงดัง
มีพัดลมไงเพราะว่าเขาทาสีอยู่เออ อ่ะเดี๋ยวไปไปชั้นสองกัน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พอมาถึงบริเวณนี้ตรงนี้ก็จะมีร้านมินิมาร์ทนะครับเป็น
เป็นไงล่ะ
White House ก็จะมีจำพวกของกินทั้งหลายแล้วก็จะมีโซนนั่งเล่นตรงนี้ส่วนไกลๆเนี่ยก็จะเป็นที่ที่แบบใช้ซักผ้าอ่ะเป็นไรเนี่ย
นี่คือชื่อคอนโด
ฮะ
นี่คือชื่อคอนโด
<laughs> คอนโดนี่
มีค่าสปอนเซอร์ให้ไหม
ไม่มีเดี๋ยวเราไปห้องของเราเลยไป
ดีกว่า
ใกล้ๆห้องผมเนี่ยก็จะมีจำพวกร้านสปาร้านนวดเยอะแยะเลยแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับด้านบนนี้ <laughs> ด้านบนเพดานเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน กลัวพาเมียน้อยมาใช่ไหม
ฉันว่ามันต้องอยู่ในนี้แหละ
โอ้ บ้าบอ
ไอ้นี่มันร้าย ชึบ ไหนอยู่นะออกมาไหนอยู่นะออกมา อยู่นะ
มันห้าวอย่างเลยวะเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
นั่นไงเสื้อผ้าใครเสื้อผ้าใคร
เสื้อผ้าแกนั่นแหละ
เสื้อผ้าใครฉันเห็นเสื้อผู้หญิง
ทุยไม่ใช่
ใครเสื้อใครอยู่ไหน
ดูดูมันดูมัน
เปิดตู้ก่อน
มันจะเดินไปไหนวะเนี่ย
นี่แกเอาเสื้อเด็กมาเหรอ
เสื้อแกนั่นแหละ
เสื้อฉันต้องตัวใหญ่กว่านี้สิ
เฮ้ยเสื้อแกก็เล็กขนาดนั้นแหละ
ไม่นี่แกเอาเสื้อเด็กจากไหนมา
ของ
แกคบเด็กมอต้นเหรอ
ของแกนั่นแหละ
ไม่ใช่นะฉันตัวใหญ่กว่านี้ไอ้นี่มันร้ายอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า ดูดิ
ไม่มี เป็นไรวะเนี่ย
เฮ้ย มาคุย
มามามาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูก่อนอ่าส่วนแรกส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นบริเวณโซฟาหรือว่าที่นั่งเล่นนะครับโซฟาเนี่ยก็จะติดอยู่กับติดอยู่กับเตียงเลย ลุกขึ้นมา
ไป
มาอธิบายท่านผู้ชมก่อนอ่าตรงนี้ก็จะเป็นโซฟา ไว้สำหรับนั่งจิบเบียร์นั่งเล่นชิวๆเปิดไฟหน่อยเออ นี่สว่างสวย แล้วก็จะเป็นเตียงเตียงเดี่ยว แต่นอนได้สองคน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทีวี ก็จะอยู่ปลายเตียงเลย แล้วก็ที่สำคัญมีแอร์ด้วยท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอก เพราะว่าเชียงใหม่มันหนาวใช่ไหม
หนาวอะไรร้อนจะตายเนี่ยโอ้โหมาทุกทีฤดูร้อนทุกที
<laughs> อ่ะมาต่อโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ทำงานของนายมะขาม แล้วก็จะเป็นราวตากผ้า ซิงค์ล้างจงล้างจาน เครื่องซักผ้านี่ก็ปกตินะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัว เอ่อการทำครัวในคอนโดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเครื่องดูดควันด้วย เวลาเราแกงส้มแกงเผ็ดอะไรเงี้ย กลิ่นมันค่อนข้างจะคลักคลุ้งไปทั่วห้องเลย ทำไม
อันนี้ล่มเหรอ
ไม่ใช่ มันคือไฟ
ล่มไง
เดี๋ยวไฟช็อตตายห่าเลยตัวเอง
ไม่เป็นไรเธอปักแล้วไปแล้วนะ ไปเที่ยว
ไปไหน
นี่ไงกลางร่มเรามีร่มแล้ว
ป้าบอ เอาไปวางที่เดิมไป
สำหรับในส่วนต่อไปค่ะก็คือห้องน้ำค่ะเราจะเปิดแล้วนะคะเราจะเปิดแล้วนะคะ
จ้า
เราจะเปิดแล้วนะคะ
จ้า
นี่เลยค่ะขอแนะนำอุ้ย
โอ้โห
ขอโทษค่ะ
พังแล้วพังแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นส้วมค่ะเออสำหรับใครที่
ลื่นลื่นลื่น
อะไรเนี่ยนี่แผนฆ่าเมียใช่ไหม
แผนฆ่าเมียเพื่อจะได้เอาเมียน้อยมาปล่อยไว้ อ่าเวลาอาบน้ำก็จะอาบโซนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำ
ประตูกระจก นี่ มีระบบน้ำอุ่นน้ำเย็นเรียบร้อย
เนี่ยเมื่อเช้าเราก็อาบตรงนี้ใช่ไหม
ทำไม
แล้วเราก็เปิดหน้าต่างเราก็ออกไปสูดอากาศแบบ
สูดอากาศบริสุทธิ์ นี่ถ้ามองเห็นไกลๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว นี่ไกลๆเนี่ยก็จะเป็นดอยสุเทพเลย แต่เนื่องจากวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างจะสว่างสว่างมันสว่างขนาดนี้วะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณอ่างชาพุชชี่
นี่นายเอาใครมาลงอ่าง
ทำไม
มีน้องๆบอกพี่มะขามพาเด็กไปลงอ่าง
อ่างนี้หรือเปล่า
ไออ่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้มันอ่างอาบน้ำ มันไม่ใช่อ่างนวด ทุย
แกนี่มันร้ายตอนนี้ค่ะก็จะเป็นกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ไม่มีอ่ะ
วิทยา
เมียน้อยนั่นเอง โอเค ออกไป อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของคอนโดที่นายมะขามได้ซื้อไว้ ก่อนหน้านี้เราคือซื้อคอนโดไว้เมื่อสามปีที่แล้ว แล้วก็ปล่อยเช่า เออ ปล่อยเช่าเป็นรายเดือนรายวันก็แล้วแต่ หรือว่าญาติๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่นายมะขามก็จะเปิดห้องนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างจะกว้าง ส่วนห้องด้านบนตอนนี้สามห้องก็เอ่อมีลูกค้าละ เออ ส่วนห้องนี้ต้องบอกว่า ห้องนี้กำลังจะขายเว้ย เนื่องจากมีอยู่สามห้องแล้ว และห้องนี้ก็เป็นห้องที่คิดว่าเออถ้าเราขายแล้วเอาตังไปโปะส่วนอื่นน่าจะดีเว้ย เราก็เลยจะเอาตังไปโปะบ้านก่อน เพราะว่าบ้านตอนนี้ดอกเบี้ยค่อนข้างจะสูง แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนค่อนข้างจะนาน ก็เลยนำเบี้ยในส่วนนี้ไปโปะดีกว่า อันนี้ก็เลยอยากให้ข้อคิดสำหรับน้องๆนะครับ น้องๆหลายคนถามมาอีกแล้วทำไมไม่อัพซีซี
อืม
จริงๆนะมะขามก็ได้ตอบไปหลายคลิปแล้วที่ไม่อัพซีซี เพราะว่าหนึ่ง Z แปดร้อยเราก็มีอยู่แล้วเว้ย ก็เลยคิดว่านำเงินส่วนอื่นไปลงทุนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างก็คือลงทุนในการซื้อคอนโดมิเนียมนะครับ ต้องบอกว่าเวลาสามปีผ่านไปเนี่ย
ราคาขึ้น
ราคาขึ้นเป็นเท่าตัว โอเค แต่บอกไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบต่อห้องอื่นๆ อันนี้ก็คือบอกไว้เป็นข้อคิดก็คือการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่
ได้กำไร
สุดยอดมาก แล้วการบริหารเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมาย
ซื้อให้หมดทั้งเชียงใหม่เลย
ซื้อให้หมดเลยเหรอ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่ก่อน
โอ้โห เป็นสิบล้านนะบางที่ โอ้โห ไม่ไหว
สิบล้าน ฉันต้องซื้อลอตเตอรี่กี่ใบวะเนี่ย
โอ้โห นี่แกคิดถึงลอตเตอรี่หมดเลยเหรอ
คิดถึงทุกงวด แกสังเกตดูหลายคลิปแล้วฉันจะพูดถึงลอตเตอรี่ทุกครั้ง
เออ ใช่ เพราะแกซื้อแต่ลอตเตอรี่อ่ะ สุดยอดจริงเลยไม่สาวไว้
เราสองคนอ่ะเราคิดว่า อ่าในเมื่อรถเรามีอยู่แล้ว
ใช่
ถึงมันจะไม่ได้ถึงขั้นแบบสุดของบิ๊กไบค์แต่มันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานของเรา
ใช่
เอ่อมันก็อยู่ในระดับที่โอเค แล้วก็เราคิดว่า รถเนี่ยมันเสื่อมสภาพลงทุกวันทุกวัน เราซื้อมาเนี่ยปีนี้มันเสื่อมสภาพลง ปีหน้าราคาลง อีกสองปีก็ลงอีกสามปีก็ลงอีกอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าเราเอาเงินที่จะซื้อรถมาลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ เหมือนพวกบ้านพวกคอนโดอย่างเงี้ย ปีนี้ราคาเท่านี้ อีกปีนึงราคาจะลดเป็นไปได้ยาก
ใช
มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
่
และนั่นแหละบางทีเราก็กำไรจากตรงนั้นแหละ เก็บเอาเก็บเก็บเก็บไปซื้อรถเอาก็ได้
ว่าเฮ้ย ความคิดดีจับมือหน่อย
มา หุ้นส่วนเอามายี่สิบล้าน
โอ้นี่โอ้ โห กูไม่ยอแล้วทีหลังกูจะไม่ยอแล้ว ยอทีไรจนทุกที อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดด้วยนะครับ สำหรับน้องๆที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ นายมะขามก็อายุยี่สิบห้าแล้ว ก็เริ่มจะเข้าสู่
แก่
วัยที่แบบเป็นผู้ใหญ่อายุสามสิบแล้ว ตอนนี้ห้องนี้ก็อย่างที่บอกก็คือได้ทำการ
ขาย
ขายแล้วนะครับอืม
คนซื้อเป็นชาวจีน เมื่อเช้า
ใช่
เราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ดีนะที่เรามีล่าม
ไม่รู้เรื่องเลย ใช่
ชิงชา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 วันชาวา
<laughs> โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย